พบเพียงครั้งหนึ่งจำจนวันนี้รักที่ให้มาพาให้หวั่นไหว
ใจดวงน้อยดวงนี้ยังไม่ลืมเรื่องราวที่ดี
ขอให้พี่ป .หก เอ่ออยู่ที่นู่นขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งๆเกรดสี่ทุกตัวนะคะ
ทำให้พี่หม่อนนะคะ รักพี่หม่อนนะคะ
ขอให้พี่ป .หก โชคดีตลอดทั้งปี ครับ
พี่ป .หก จบไปแล้วขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้พี่ป .หก คิดถึงผมแล้วก็ขอบคุณที่เขาเล่นกับผมครับ
ขอให้พี่ป .หก ทุกคนมีเงินทองมากมายครับ ผมตั้งใจทำให้พี่เชฟมากนะครับ ผมรักพี่เชฟครับ ขอให้พี่ป .หก เจอแต่เรื่องดีๆในโรงเรียนมัธยมนะครับ
ถ้าพี่ป .หก จบไปแล้ว คิดถึงกันบ้างนะคะ
ขอให้พี่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนนะครับ ขอให้สิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาหาพี่เชฟนะครับ
พี่เคคิดถึงคนทางนี้บ้างครับ
พี่เชฟครับ ถ้าได้กลับมาจากโรงเรียนนี้มาหรือว่ามาเตะบอลผมคิดถึงพี่นะครับ
ขอให้พี่แคร์มีความร่ำรวยร่ำรวยครับขอให้มีความสุขครับ
เราขอให้พี่ป .หก ไปอยู่มัธยมแล้วก็ขอให้มีความสุขสิ่งดีๆเรียนการเรียนก็ขอให้ได้ที่หนึ่งนะคะพี่ข้าวหนูรักพี่มากๆเลย I love you สมัยดูดู
ฝากให้ถึงพี่หนูดีนะครับ ขอให้พี่หนูดีสบายสบายดีนะครับ
นี่อันนี้ให้พี่หม่อนขอให้พี่หม่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรง จบป .หก ไปอยู่กับหนูไปนานๆนะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่หนูเดชแล้วก็ขอให้จบป .หก ไวๆแล้วก็มาฝากคิดถึงทางนี้ด้วยนะครับ ขอให้พี่ม่อนมีสุขภาพแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้คิดถึงเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ป .หก จบไปแล้วขอให้พี่ป .หก มีความสุขนะครับ ขอให้พี่ป .หก แข็งแรงสบายดีครับ
ฝากถึงเชฟด้วยนะครับ ถ้าไปจากโรงเรียนนี้แล้ว เดี๋ยวปีหน้าตามไปนะครับ เจอกันแน่ปีหน้า